ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาวันนี้เราจะมาดูกันอย่างละเอียดกับรถยนต์ที่ผสมผสานจิตวิญญาณของอดีตเข้ากับเทคโนโลยีของอนาคต รถคันนี้นำหนึ่งในไอคอนรถยนต์ที่คนทั่วโลกหลงรักกลับมาสร้างใหม่ในแบบที่ทันสมัยแต่ยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมเอาไว้ครบถ้วน เรากำลังพูดถึง Volkswagen Beetle ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นย้อนยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งไม่ใช่แค่การทำซ้ำแต่เป็นการให้เกียรติแก่ยุคสมัยที่รถยนต์มีเอกลักษณ์และบุคลิกเฉพาะตัว พร้อมกับอัปเกรดครั้งใหญ่ให้ตรงกับความต้องการด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายในปัจจุบันตั้งแต่แรกเห็นคุณก็รู้ทันทีว่านี่คือ Beetle แต่ก็รู้สึกได้ในทันทีว่ามีบางสิ่งใหม่ๆที่ดูโฉบเฉี่ยวและทำให้ต้องหันมามองซ้ำ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ความรู้สึกคิดถึงอดีตก็แทรกเข้ามาทันที รูปทรงโค้งมนที่คุ้นเคยยังคงอยู่ แต่ได้รับการปรับปรุงให้แนบสนิทขึ้น เส้นสายคมชัดขึ้น และท่าทางการยืนที่ดูกว้างและมั่นคงขึ้น ด้านหน้ายังคงไฟหน้าทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ แต่ตอนนี้เป็นเทคโนโลยี แอล อี ดี Matrix ล้ำสมัยพร้อมระบบปรับลำแสงอัตโนมัติ กรอบไฟประดับด้วยโครเมียมเพื่อย้อนกลิ่นอายยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ฝากระโปรงหน้าลาดเอียงอย่างนุ่มนวล รักษา รอยยิ้ม อันเป็นมิตรที่ทำให้ Beetle น่าหลงรักตัวถังมีสีสันที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสีดั้งเดิม เช่นน้ำเงินบาเอีย สดใสเหลืองแซทเทิร์นสดชื่น และแดงแคนดี้แอปเปิลคลาสสิกพร้อมตัวเลือกสีเมทัลลิกและ pearl แบบใหม่สำหรับคนที่อยากได้ลุคพรีเมียม มองจากด้านข้างบังโคลนถูกขยายเล็กน้อยเพื่อให้ดูมั่นคงโดยไม่เสียมิติความกระทัดรัด ด้ามเปิดประตูแบบโครเมียมย้อนยุคแต่ฝังระบบกุญแจแบบ Keyless Entry ล้อเป็นอีกจุดเด่นลวดลายล้อแม็กสมัยใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากล้อเหล็กสมัยก่อน พร้อมจานกลางโครเมียมและขอบล้อที่ทำสีให้เข้ากับตัวถัง ขนาดล้อมีตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด นิ้วแต่แม้จะเป็นขนาดใหญ่สุดก็ยังรักษาสัดส่วนให้ดูคลาสสิก เส้นหลังคาโค้งมนไหลลื่นไปจนถึงด้านหลังที่มีสปอยเลอร์เล็กๆแบบซ่อนเพื่อช่วยด้านอากาศพลศาสตร์โดยไม่ทำลายเส้นสายดั้งเดิม ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดที่เลียนแบบรูปทรงไฟท้าย Beetle ปี เจ็ดสิบสี่ แต่ให้แสงคมชัดทันสมัยกันชนหลังมีเส้นโครเมียมเล็กๆพาดตลอดเพิ่มความคลาสสิกโลโก้ วี ดับเบิลยู ใช้เป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายได้ และแม้เครื่องยนต์จะไม่อยู่ด้านหลังเหมือนรุ่นดั้งเดิม แต่ยังคงมีช่องระบายลมเล็กๆบนฝาท้ายเพื่อคารวะยุคเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศ ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารเหมือนย้อนเวลากลับไปแต่มีการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แผงหน้าปัดออกแบบเรียบสมมาตรแต่ใช้วัสดุคุณภาพสูงและตกแต่งด้วยอลูมิเนียมปัดเงา จุดเด่นคือจอมาตรวัดดิจิทัลทรงกลมขนาดใหญ่ล้อมด้วยโครเมียมที่ได้แรงบันดาลใจจากความเร็วของรุ่นเก่า แต่ตอนนี้สามารถปรับแสดงข้อมูลได้หลากหลาย จอกลางระบบ Infotainment ฝังเข้ากับแดชบอร์ดอย่างลงตัว ใช้ซอฟต์แวร์ เอ็ม ไอ บี สี่ ใหม่ล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบนำทางที่มีธีมแผนที่ย้อนยุคเป็นลูกเล่นน่ารัก พวงมาลัยสามก้านทรงคลาสสิกได้รับการออกแบบใหม่ให้ซ่อนปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันอย่างแนบเนียน และยังคงปุ่มแตรแบบดั้งเดิมที่ให้เสียงนุ่มหู เบาะนั่งผสมผสานดีไซน์คลาสสิกกับความสบายทันสมัย มีให้เลือกทั้งลายผ้าตารางสองโทนหรือหนังแท้เดินตะเข็บตัดสีสำหรับลุคหรู ตำแหน่งนั่งสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อการมองเห็นที่ดีขึ้น แต่ยังคงความโปร่งโล่งด้วยกระจกบานใหญ่และเสาเล็ก พื้นที่ใช้งานก็ดีขึ้นเบาะหน้าโปร่งนั่งสบายแม้คนตัวสูง ส่วนเบาะหลังยังคงกระทัดรัดแต่รองรับผู้ใหญ่ได้ในระยะทางสั้นๆ พื้นที่เก็บของอยู่ด้านหน้ารถเนื่องจากเครื่องยนต์ถูกย้ายไปด้านหน้า มีความจุมากขึ้นพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเล็กๆ เพิ่มความยืดหยุ่นแผงประตูยังคงใช้สายดึงแทนมือจับแบบเดิม แต่ปรับให้แข็งแรงและใช้งานง่ายขึ้น เมื่อสตาร์ทรถคุณจะรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่หัวใจแบบเดิมของยุค เจ็ดสิบ อีกต่อไปเครื่องยนต์ Flat Four ระบายความร้อนด้วยอากาศถูกแทนที่ด้วยขุมพลังเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ที เอส ไอ กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าสำหรับคนที่เน้นความประหยัดหรือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ที เอส ไอ กำลัง สองร้อยยี่สิบ แรงม้าสำหรับคนที่อยากได้ความเร้าใจ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ ดี เอส จี เจ็ด สปีดหรือเกียร์ธรรมดา หก สปีดในบางรุ่นสำหรับคนรักความคลาสสิก อัตราทดเกียร์แม่นยำคลัตช์นุ่มกำลังดี การขับขี่ให้ความมั่นใจพวงมาลัยแม่นยำพร้อมน้ำหนักที่ดีเมื่อใช้ความเร็วสูง ช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีแต่ยังคงการทรงตัวเยี่ยม มีความคล่องตัวและสนุกเหมือน Beetle ดั้งเดิมแต่ปลอดภัยกว่าด้วยระบบควบคุมเสถียรภาพและเบรกที่แข็งแกร่งขึ้น เครื่องยนต์เทอร์โบให้แรงบิดตั้งแต่รอบต่ำ ขับในเมืองง่ายและขับทางไกลเงียบสบาย อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ราว สี่สิบ ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงสำหรับรุ่น หนึ่งจุดห้า ที เอส ไอ และราว สามสิบสี่ ไมล์ต่อแกลลอนสำหรับรุ่น สองจุดศูนย์ ที เอส ไอ และยังมีข่าวลือว่าอาจมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วนในอนาคต ด้านความปลอดภัยครบครันทั้ง Cruise Control แบบปรับความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาเลนเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบตรวจจับจุดบอดและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง โดยทั้งหมดถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายไม่รบกวนการขับขี่ ราคาของ Beetle ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ในรุ่น หนึ่งจุดห้า ที เอส ไอ รุ่นกลางที่เพิ่มความหรูและอุปกรณ์ครบครัน จะอยู่ราว สามหมื่น กว่าดอลลาร์ และรุ่น สองจุดศูนย์ ที เอส ไอ ตัวท็อปที่มีช่วงล่างสปอร์ตและอุปกรณ์พรีเมียมจะอยู่ใกล้ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ แม้จะสูงกว่ารุ่นดั้งเดิมมาก แต่เมื่อเทียบสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่า สิ่งที่ทำให้รถคันนี้พิเศษ คือมันไม่พยายามจะเป็นอย่างอื่น มันคือ Beetle ในแบบที่รู้ว่าตัวเองคืออะไรและภูมิใจกับมันมันยังคงมอบรอยยิ้มให้ผู้คนเหมือนเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ครั้งนี้มาพร้อมสมรรถนะความสบายและความปลอดภัยในระดับยุคใหม่ แม้บางคนอาจคิดถึงเสียงและกลิ่นของเครื่องยนต์เดิม หรือรู้สึกว่าล้อและท่าทางใหม่ทำให้บุคลิกเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ข้อดีทั้งหมดที่ได้มาจะทำให้คุ้มค่า เมื่อคุณจอดมันไว้ในบ้านหรือขับผ่านกระจกหน้าร้านแล้วเห็นเงาสะท้อน คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นรถที่สร้างรอยยิ้มได้ทุกครั้งที่มอง ท้ายที่สุด Volkswagen Beetle ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นย้อนยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คือมากกว่ารถยนต์มันคือความทรงจำเคลื่อนที่จุดเริ่มต้นของบทสนทนาและหลักฐานว่าบางดีไซน์นั้นไร้กาลเวลา วี ดับเบิลยู ทำสิ่งที่หาได้ยากคือการสร้างรถย้อนยุคที่ไม่ใช่แค่ลูกเล่น แต่เคารพในประวัติศาสตร์และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ และเมื่อคุณได้ขับมันไม่ว่าจะในเมืองหรือบนถนนเลียบชายฝั่ง คุณจะรู้ว่ารถคันเล็กๆคันนี้ยังคงรู้วิธีทำให้ผู้คนยิ้มได้เหมือนเดิม